หนังตามันตกลงมา แล้วเวลายิ้มเนี่ยนะ
แล้วทำหน้าหน้าเฉยๆเป็นยังไง อ๋อ พอพอยิ้มปุ๊บมองไม่เห็นเลย
ใช่ไหมเป็นเส้นเดียวเลยไงเคยมาเมื่อสิบปีที่แล้วผ่าตัดหนังตาตกก็อายุเยอะขึ้นมันก็เนาะเป็นไปตามวัย
โอเคเป็นเส้นเลย
แล้วก็มีคนแนะนำมาต่อๆกันมาดีมากที่นี่ กลับไปแล้วจะสวยทุกคน เราก็ต้องการแบบว่าทำให้มันเหมาะกับวัยอ่ะไม่เอาแบบกระชากวัยมาก เดี๋ยวกลับไปบ้านคนข้างบ้านตกใจ ให้มันสวยสมวัยหลังทำต้องสวยไม่ตื่นเต้น
แผลมันอยู่ตรงนี้นะตามที่หมอเคยบอกเนาะตามคิ้วข้างๆอาจจะยาวเลยคิ้วมันสักหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราจะดึงขึ้นมาจึง <laughs> ยิ้มแล้วมันก็จะดีขึ้นจับชั้นตาจะเป็นแบบนี้นะก็คือชั้นตาเดิมของพี่อย่างนี้เนาะหนังตรงนี้จะหายหมดอ่ะก็อย่างนี้เนาะพร้อมไหม
ใช่ ค่ะ อืม อ๋อ
หนังที่ตัดออกนะก็ก้อนใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวรอให้มันยุบเนาะชั้นตาพี่ก็จะเป็นชั้นตาธรรมชาติเหมือนเดิมที่เคยมี
ค่ะ ค่ะ ยิ้มแล้วเห็นลูกตานะถูกใจมาก
Doctor Vii Clinic.